สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ เรามาดูพื้นดวงนะครับของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราดูทั้งหมด สิบ ใบนะเป็นดูแบบเซนติคอร์ดนะครับ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะครับ ให้ตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆนะนึกถึงพลังงานของครูบาอาจารย์ นึกถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผ่านนะไพ่ ให้คุณเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของพื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์ ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือไม้ ใบที่สองนะครับไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญ ใบที่สามไพ่ขึ้นเป็นหกดาบ ใบที่สี่ไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบ ใบที่ห้าไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้ ใบที่หกไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญ ใบที่เจ็ดไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดไม้ ใบที่แปดไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถือดาบ ใบที่เก้าไพ่ขึ้นเป็น สองไม้ ใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบ ไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วยอืมนะเนี่ยคนเกิดวันจันทร์นะมีทั้งดาบนะฮะมีทั้งไม้มาครบมีทั้งเหรียญนะเออมาครบเลยนะแต่ปัญหาก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าในส่วนของพลังงานที่มันยังมีความกังวลอยู่นะครับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะเราดูตำแหน่งนะตำแหน่งในเรื่องของพลังงานตัวตนนะครับไพ่คือเป็นราชาถือไม้นะครับราชาถือไม้คือบ่งบอกความเก่งเออคุณมีความรู้มีความสามารถดีอยู่แล้วจะทำอะไรก็ขอให้ใช้การตัดสินใจที่ดีนะแล้วก็ใช้ในเรื่องของการใช้สติปัญญาการปรับการเปลี่ยนการ ไหลลื่นเวลาทำอะไรก็ตามก็อย่ายึดติดนะจงปรับสภาพแปรเปลี่ยนที่ดีนะครับทำตนให้เหมือนดังน้ำนะเออเวลาน้ำที่จะอยู่ในสภาวะไหนเนี่ยก็อยู่ได้เอออยู่ในภาชนะแก้วก็อยู่ได้อยู่ในแม่น้ำอยู่ในลำธารอยู่ในมหาสมุทรก็อยู่ได้หมดนะงั้นอยู่ได้ทุกๆสังคมจะทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมีแต่ความสำเร็จนะครับไพ่ขึ้นตำแหน่งในเรื่องของเอ่อพลังงานที่ส่งผลกับตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะครับเออบางสิ่งบางอย่างมันก็ไพ่สี่เหรียญบ่งบอกความแบบมีความขี้งกเหมือนกันมันคิดแต่เรื่องเงินเออมันคิดแต่เรื่องว่าเอ้ยจะฉันใช้จ่ายยังไงทำทุกอย่างให้มันได้เงินมาแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแบบเออ ไอ้นู่นไอ้นั่นก็จะเงินไปหมดไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามีความกังวลใจมาตั้งแต่เดิมหรือในอดีตนะครับในเรื่องของพลังงานที่มันต้องเร่งหาเงินเยอะๆเออเพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความสำเร็จนะมันก็มาคู่กับราชาถือไม้ถามว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้นะแต่คุณก็อย่ากังวลอย่าคิดเยอะจนเกินไปบางทีมันจะกลับกลายเป็นทำให้คุณ ทำให้คนรอบข้างมองเอ้ยคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเอ้ยทำอะไรแต่เรื่องเงินหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะบางทีระวังตัวเองมากจนเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสจะส่งผลเสียนะมาดูเดี๋ยวคนรอบข้างเขาก็กลัวกังวลตัวคุณเหมือนกันบางทีไปคุยนู่นนี่นั่นก็คุยแบบผ่อนคลายบ้างเอออย่าคุยในรูปแบบที่มันจริงจังเกินไปนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องอิงคนรอบข้างนะเออเจอคนนู้นเจอคนนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความสุขอย่าที่จะเอาแต่ธุรกิจอย่างเดียวอย่าที่จะเอาในเรื่องของผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวเอาในเรื่องของความรู้สึกเอาเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรื่องของงานมันไปได้ราบรื่นเงินมันหาได้เรียบราบเรียบมากขึ้นกว่าเดิมก็ช่วยได้นะครับ ในเรื่องของอดีตอืมอดีตไพ่ขึ้นเป็นอะไรไพ่ขึ้นเป็นเป็นไม้อีกแล้วนะอืมไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะครับนะไพ่ขึ้นเป็นแมวน้องแมวนะคือการใช้ลางสังหรณ์เออในเรื่องของเอ่อความคิด นะความวิเคราะห์นะเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยถามว่าในอดีตคุณมีความเก่งนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งเอ่อทั้งราชานะทั้งราชินีนะนั้นในเรื่องของงานที่ทำในเรื่องของสิ่งที่เป็นในเรื่องของความคิดที่จะให้มันริเริ่มสำเร็จนะทุกอย่างมันเป็นได้ดั่งใจคุณได้นะเอ่อไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างทำไม่ได้ทุกอย่างทำได้แต่ที่ว่าตัวคุณต้องใช้ใจเออใช้ความเพียรใช้ความพยายามให้ทุกๆอย่างมันสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยความรู้ด้วยความสามารถในอดีตอาจจะมีความกังวลในเรื่องของงานในเรื่องของความคิดจะตัดสินใจทำยังไงมันต้องใช้การไตร่ตรองนะพักผ่อนมันเหมือนทำอะไรหนักๆหน่วงๆมาเยอะนะแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่มันตรงไปตรงมาแล้วก็พร้อมตั้งรับนะไพ่ขึ้นเจ็ดไม้เนี่ยก็พร้อมตั้งรับกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาค่อนข้างเยอะในอดีตนะมันส่งผลในปัจจุบันด้วยเพราะมันยังคงต้องทำต่อต้องคิดต่อต้องสร้างต่อนะไพ่ขึ้นว่ามันต้องคอยเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างที่มันต้องมีทั้งการปิดดีลมีเรื่องของการจัดการบริหารการเข้าหาการพบเจอผู้คนซึ่งในอนาคตเนี่ยปัญหานี้ก็ยังคงอยู่ไพ่ขึ้นเป็นหกดาบเนี่ยคือการนอน <laughs> นอนแช่น้ำเลยมั้ยคือปัญหามันยังคงตามมาอยู่แต่มันก็ยังเริ่มที่จะดีขึ้นนะดูสิสี่ดาบก็ยังแบบปัญหามันยังอยู่รอบๆอยู่แต่เนี้ยเราเริ่มที่จะออกจากปัญหาได้บ้างแล้วแต่ปัญหามันคงต้องค่อยๆแก้ไขซึ่งไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญเนี่ยนะบ่งบอกในเรื่องของเอ่อพลังงานของการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยความรู้ด้วยความสามารถแต่โชคดีนะต้องบอกอย่างนี้ว่าโชคดีของคนเกิดวันจันทร์เหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณสังเกตดูสิคิงเหรียญคิงไม้ ควีนไม้เออควีนดาบมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเออไพ่ใหญ่ๆบ่งอะไรบ่งบอกถึงความที่คุณมีความรู้คุณมีความสามารถคุณมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของการทำงานประสบการณ์เอ่อของการขจัดปัญหาการตรงไปตรงมาประสบการณ์ในเรื่องของการหาเงินหาทอง ความคิดอะไรคิดอะไรได้เงินคิดอะไรได้ทองคิดอะไรมันก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้นะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณนะอย่าปิดกั้นตัวเองนะไพ่ขึ้นสี่เหลี่ยมบอกได้ว่าบางทีมันปิดกั้นเกินไปหรือว่ามีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจยิ่งคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเออมีความอ่อนไหวเออมีความคิดมากมีความกังวลกระวายใจมีความแบบคิดเยอะจนเกินไปนะคนเกิดวันจันทร์คือมีความอ่อนไหวอยู่แล้วแต่ก็ต้องสู้ด้วยการสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองเยอะๆจะยิ่งทำให้เกิดความมั่นใจยิ่งทำให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักบ้างความรักเป็นอย่างไรนะคนโสดเป็นอย่างไรดูซิคนโสดพยายามจะมองเหมือนกันนะเออแต่มันยังกลัว <laughs> มันยังกลัวในเรื่องของความรักอยู่เลยอ่ะเออในเรื่องสิ่งต่างๆที่มันผ่านในอดีตนะก็อย่าไปอะไรอาวรณ์ อะไรมากนักนะ คืออะไรที่มันเข้ามาความรักที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีแต่มันต้องใช้เวลาที่จะค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะอย่ามองให้เป็นปัญหานะมองเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราได้รู้จักเราได้ทำความเข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับใครนะตอนนี้ต้องคบเลยเออต้องชัดเจนเลยต้องมีความสัมพันธ์ไปเลยเออมันมันไม่ขนาดนั้นมันเป็นเรื่องงานที่ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้เนี่ยไพ่สุดท้ายไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วยเนี่ยคือการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันไปจอยไป meeting เออไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปหาอะไรกินไปคาเฟ่ร่วมกันมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มัน ใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยไปนะมันเป็นเหมือนการที่หากไม่ใช่ก็สามารถจะก้าวออกจากความสัมพันธ์ได้หากใช่ก็สามารถจะคีปความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไประวังเนื้อระวังตัวมากกว่านั่นเป็นเรื่องของพลังงานของความรักที่ค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง แล้วดูคนมีคู่สิอืมคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับ คนมีคู่เป็นเรื่องของการที่มีเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันกลัวในเรื่องอดีตนะกลัวในเรื่องของเวลาบางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กันจริงไหมดูซิมีไหมในเรื่องของเอ่อ บางทีทำงานกันเยอะๆเออ มันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะมีมีให้หน่อยสักดีก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าบางปัญหามัน แก้ไม่ได้ด้วยความเงียบเออมันแก้ไม่ได้ด้วยการที่คุณไม่คุยกันมันแก้ด้วยการที่คุณมีเวลาให้กันและกันมากกว่าเออไปดินเนอร์กันบ้าง ไปท่องไปเที่ยวกันบ้างนะทานข้าวอยู่บ้านกันบ้างเออให้เวลากันบ้างมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นแต่หากยังปล่อยเอาไว้แบบนี้นะมีความเมินเฉยมีความนิ่งเฉยเนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันจืดชืดเออความสัมพันธ์มันแบบเหี่ยวเฉานะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอย่าระวงระแวงอะไรกันเยอะจนเกินไปเนี่ยคือมันระแวงเยอะจนเกินไปดูสิในตำแหน่งคู่เนี่ยมันมีความระแวงมีความระวังในเรื่องอดีตแต่ทุกอย่างมันจบได้ด้วยอะไร มันจบได้ด้วยของ ความเป็นจริงมันจบได้ด้วยการใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะทุกอย่างมันจัดการได้เพียงแค่ว่ามันต้องเสริมเติมแต่งพลังงานบวกบวกพลังงาน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็จะดีในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรนะอืมการเงินก็มีแต่งานนะดูสิงานงานงานนะเออทำงานเยอะๆนะคือเงินเนี่ยมันมาพร้อมกับการที่คุณทำมากก็ได้มากแล้วก็ตัวตนตัวคุณเนี่ยดูสิไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญคือการเก็บเงินเก็บทองคุณมีความตั้งใจดีอยู่แล้วนะแต่มันเพียงแค่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจเป็นการแก้ไขปัญหามากกว่าในเรื่องของการเงินเพื่อจะอะไรเพื่อจะมีเงินมากขึ้นนะไพ่ขึ้นอนาคตเป็นคิงเหรียญนะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองในอนาคตมากกว่าซึ่งมันเกิดจากการที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัวในปัจจุบันในเดือนพฤษภาคมนี้ทำให้ดีนะมีการลงทุนมีการทำอะไรก็ตามไขว่คว้าให้เต็มที่จะทำให้ในเรื่องของการเงินของตัวคุณเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆปังมากขึ้นแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องรอคอยสักนิดนึงนะให้กำลังใจตัวเองหน่อยอย่าไปเครียดเรื่องอดีตอย่าไปเครียดเรื่องความกังวลใจว่าจะทำยังไงให้มันมีเงินมากขึ้นคิดได้แต่ก็ถ้าคิดเยอะเกินไปโดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นภัยกับตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการงานนะการงานไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระจัดปัญหาซึ่งการกระจัดปัญหาปัจจุบันเนี่ยมันทำให้คุณได้เงินนี่แหละนะนั้นถ้าคุณมีความคิดที่จะต่อยอดนะในเรื่องของธุรกิจก็ดีในเรื่องของการที่หากใครจะเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงานในห้องช่วงนี้โอกาสมาถึงแล้วอืมทำให้ โอกาสสำเร็จมันค่อนข้างสูงหรือมีโอกาสได้พบเจอนะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะไพ่ขึ้นเป็นควีนด้วยก็มีโอกาสได้เจอทั้ง ผู้หญิงที่จะ ให้การสนับสนุนแล้วก็แก้ช่วยคุณแก้ไขปัญหาแต่ทุนเดิมตัวคุณเนี่ยคุณเป็นทั้งคิงทั้งควีนไม้อยู่แล้วคุณมีความเก่งที่จะสะดุดตาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วทำอะไรมันก็จะเกิดความสำเร็จซึ่งในไพ่สรุปไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วยเนี่ยบ่งบอกเรื่องการที่เวลาคุณจะไปปฏิสัมพันธ์พูดคุยอะไรกับใครมีเสน่ห์เมตตาต่อผู้หลักผู้ใหญ่ดีอยู่แล้วนะให้คุณนำตรงเนี้ยไปใช้เป็นประโยชน์ในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำความสามารถให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นทำให้ทุกๆอย่างมันสำเร็จเสร็จสิ้นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมถึงแม้ว่าปัญหาจะเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดไม้มาคือปัญหาเข้ามาแต่คุณก็ตั้งรับคุณก็สามารถจัดการไปได้ทุกๆอย่างมันก็ต้องทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วมันก็จะค่อยๆสำเร็จเสร็จสิ้นไปที่ทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของพลังงานเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะวุ่นวายในปัจจุบันมากกว่าแต่ความวุ่นวายเนี่ยมันจะค่อยหมดไปนะไพ่ขึ้นว่าปัญหาจะเริ่มหมดไปด้วยการกระทำของตัวคุณเองแล้วเมื่อคุณคิดตันใจที่ดีหรือดีอะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ยมันจะค่อยๆสำเร็จเสร็จสิ้นไปทิศทางที่ดีอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากเดี๋ยวมันจะปวดหัวนะเออทุกอย่างก็ทำด้วยความตั้งใจและความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นกับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ